จากเวียงจันทร์ไปนะครับ ก็มีพวกเราได้ รวบรวมปัจจัยสิ่งหนึ่ง จำนวนหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมไกด์ของเราทั้งสามท่าน แล้วก็ พนักงานขับรถที่ดูแลเราเป็นอย่างดี ตั้งแต่เข้าเขตเวียงจันทร์จนกระทั่ง กลับถึงเขตเวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ พวกเราก็มีสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆน้อยๆขอมอบให้แก่ ทีมไกด์แล้วก็ภกลของเรานะครับ ขอเท้าน้อยเป็นตัวแทนด้วยครับ
หน้ามาด้วยหันหน้ามาด้วย เอายืนหน่อยยืนหน่อย
เจ้า
ยืนหน่อยที่ยืน
ได้เท่าไหร่
ยืนหน่อย
เท่าไหร่
ยอดยอด ยอด สองสอง สองพันสามร้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณ ขอขอบคุณพวกเราทุกคนด้วยครับ